เสร็จแล้วค่ะ ไข่เจียวหมู ไส้กรอกค่ะทุกคน หอมหอมน่าทานค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาทำไข่เจียวใส่หมูใส่ไส้กรอกค่ะ อันนี้ปรุงรสไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้กระเทียมเจียวกับมันหมูค่ะ เจียวเอาน้ำมันค่ะ ใส่ไส้กรอกลงไปแล้ว ใส่ไข่ที่ปรุงรสไว้แล้วค่ะ แล้วก็มีผักชีต้นหอมด้วย อีกสักพักหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน